โอเคตัวต่อมาครับผมน่าจะเป็นมังกรใช่ไหมโอ้ทุกคน what the fuck สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ohbigz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้เราอยู่เกมใหม่กันอีกแล้วนะครับผมคือวันก่อนนะผมลองโหลด BlueStacks มานะผมหาโปรแกรมจำลองมาเล่นเกมมือถืออยู่แล้วก็เจอเกมนี้มันอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปแล้วเผอิญว่าผมสามารถขอ ไอ ดี ทดสอบของเกมนี้มาเล่นได้นะผมผมก็เลยแบบเอานะลองเข้าไปเล่นหน่อยละกันครับผมหาเกมใหม่รีวิวอยู่พอดีก็เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเกมนี้มันจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็คือเกม Ancient Godly Monarch นั่นเองนะฮะโอ้โหฟังชื่อเกมเนี่ยนึกว่าเกมอิตาลีนะฮะแต่เปล่าเลยมันคือเกมจีนครับผมมีแบบวิทยายุทธกำลังภายในอะไรประมาณนี้นะผมมาเดี๋ยวเรา login เข้าไปดูกันเลยดีกว่าหน้าสร้างตัวละครนะครับผมสำหรับหน้าต่างสร้างตัวละครเนี่ยบอกได้เลยว่าแต่ละอาชีพเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับผมมันก็มันจะมีตรงนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะมีโหมด Awake ด้วยก็คือโหมดที่เราเข้าแบบเป็นท่าไม้ตายอะไรประมาณนี้นะผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมทุกคนดูโอ้โหเรียกได้ว่าหน้าตาอย่างกับบอส end game ทุกคนดูดิสำหรับอันแรกเนี่ยเป็นดาบราชันนะครับผมดาบหรือว่าบี่วะเนี่ยดาบบี่ราชัน <laughs> ทำไมชื่อมันเป็นอย่างนั้นล่ะพักพวกแม่งอย่างปั่นโอเคมาอาชีพที่สองครับผมทุกคนกระบี่เทวะนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวดูกันกระบี่เทวะโอ้ร่าง Awake แม่งอย่างเท่ทุกคนดูดิว้าวเอาเรื่องครับผมอันต่อมาครับผมอันนี้น่าจะเป็นพวก assassin อะไรอย่างงี้ป่ะจากศูนย์อืมเอาว่ะอันนี้น่าจะเป็นพวกโจมตีเร็วๆหลบเก่งๆอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้ไอส่วนนี้เป็นร่างสุดยอดร่างไม้ตายของมันนั่นเองนะฮะโอ้ มากับอันสุดท้ายนะผมน่าจะเป็นธนูนะฮะสอนเทวทูตอันนี้น่าจะเป็นสาย support ปะมีดอกบัวเนี่ยทุกคนดูง่ายๆดอกบัวคือการรักษานะฮะอ่าเดี๋ยวดูร่าง Awake กันบ้างดีกว่าโอ้โหนี่มันปีศาจผีเสื้อกลางคืนชัดๆอือหือไปเรื่อยแล้วกูนะฮะสวยงามครับผมเอาเรื่องนะผมมาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าก็อย่างที่บอกนะผมว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทดสอบนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีคนที่เข้าไปทดสอบก่อนผมแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะเข้าไปเล่นต่อเขานั่นแหละเอออะไรประมาณนั้นเออแล้วก็นี่คือหน้าต่าง interface ต่างๆของเกมนั่นเองนะผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนวเก็บเลเวลนะครับผมอัพตัวละครอัพพลังเนี่ยมันจะมีพลังลบอยู่ใช่ป่ะเราก็ต้องทำของเก็บเลเวลทำ quest ทำนู่นทำนี่ยังไงก็ได้ให้พลังลบของเราเนี่ยสูงๆมีแต้ม skill เยอะมีของเจ๋งๆเอาไว้ไปบู๊กับคนอื่นนะผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันมี map สำหรับ พี เค ก็คือ map สำหรับต่อสู้กันเองนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูนี่เห็นป่ะพอกดแผนที่กดโลกปุ๊บเนี่ยเนี่ย map บาง map เนี่ยมันสามารถตีกันได้อย่างอิสระเลยนะถ้าเราไปเข้า map นี้เนี่ยเราจะสามารถตีกับใครก็ได้ที่อยู่ใน map ได้เลยแล้วก็สำหรับเกมนี้ครับผมจุดเด่นของมันเนี่ยอยู่ที่ความแฟนตาซีเลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูคือทั้งชุดทั้งสัตว์ขี่เนี่ยโคตรเวอร์วังอลังการแต่ผมพาไปดูโหมดต่อสู้กันดีกว่าการต่อสู้นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้มันต่อสู้อัตโนมัตินะฮะอะไรประมาณนี้เออแต่อันนี้ monster มันยังกระจอกอยู่อะโดนทีเดียวก็ตายแล้วนะโอ้ตรงนั้นเป็นลานกว้างๆครับผมเดี๋ยวไปหาลานกว้างๆไว้โชว์สัตว์ขี่กับโชว์ชุดดีกว่าเฮ้ยมีใครยืนอยู่ด้วยทุกคนอ่ามันคือใครวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันคือบอสทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันคือบอสใช่ไหมโอเคมาเจอกันหน่อยมาเดี๋ยวขอแปลงร่างครับผมทุกคนกดลงลูกแก้วปุ๊บเราก็จะแปลงร่างทุกคนดูกด auto มา เกมนี้มีระบบ auto ครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นหรือว่าขี้เกียจเล่นเนี่ยซัดกันนัวบอกเลยไม่ต้องจิ้มสักปุ่มหุยบอสแม่งเลือดตั้งเจ็ดสิบกว่าหลอดนะฮะคืออย่างที่บอกนะผม ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี ทดสอบถ้ามันจะโหดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ damage มันมีหลายสีเหลือเกินอะแต่ละสีมันแปลว่าอะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะเออแต่น่าจะโหดน่าจะโหดอยู่เออตายแล้วเว้ยบอสตายแล้วทุกคนเดี๋ยวใจเย็นไอทิศบอสไม่ drop อะไรเลยเหรออ๋อนี่ไงทุกคนมันคล้ายๆบอส เอ็ม วี พี ป่ะคือหลังจากมันตายเนี่ยมันก็จะเกิดหลังจากนี้อีกสามสิบนาทีใช่ไหมเอาเป็นว่าเราล้มบอสได้แล้วกันนะผมทุกคนแล้วก็เราขอยึดลานบอสนี้ไว้เป็นลานรีวิวเกมของเราไว้เลยแล้วกันสำหรับเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันบินได้เออทุกคนไปดูนะ ไม่อะคือเราอยากจะบินไปไหนมาไหนของ map นี้ในเกมก็ได้ครับผมคือมันกึ่งกึ่ง open world นิดๆครับผมถึงแม้ว่ามันจะแบ่งแต่ละ map เป็นแต่ละโซนก็ตามเนี่ยแต่เราสามารถบินไปไหนมาไหนก็ได้นะผมถ้ายังอยู่ภายใน map นะเอออยากลงเมื่อไหร่ก็กดลงได้เลยครับผมไม่สามารถลงจอดที่นี่ได้โอ้โหแม่งต้องมีลานจอดฮอสำหรับการบินด้วยเหรอวะเนี่ย ปรับเข้าให้โอเคอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องชุดเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกดรูปลักษณ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยแฟชั่นเยอะมากทุกคนลองดูนะผมนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นชุด basic เนียนตานะผมชุดนี้เป็นแบบชุดฟ้านะผมเรียบหรูนะชุดทองก็มาเอ้ไอชุดนี้นี่ที่เราใส่ตอนแรกใช่ไหมแล้วก็มีชุดนักเบสบอลด้วยโอ้โหเราเลือกชุดนี้ได้ป่าวะ save รูปลักษณ์อ๋อนี่ไงข้อดีของการเล่นเซิร์ฟทดสอบครับผมเรามีทุกชุดไว้ใช้งานไว้เล่นนะฮะไหนลองสัตว์ขี่ดิโอ้ทุกคน what the fuck ดูสัตว์ขี่แล้วดิโคตรแจมเลยล่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนรูปลักษณ์ดีกว่าไอชุดหมีแม่งไม่ค่อยเท่เลยวะแหมมันก็แน่อยู่แล้วสิก็มันคือชุดหมีใช่ไหมแล้วก็ในด้านของปีกนะผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเรามีปีกอะไรยังไงบ้างโอเคอันนี้เป็นปีกแบบ basic นะผมเป็นปีกที่แบบมันแถมมากับเกมหลังจากนั้นก็จะยิ่งใหญ่อลังการขึ้นเรื่อยๆนะผมอันนี้เป็นผีเสื้อว่ะจริงๆแค่ปีกอันนี้ไปอยู่ในเกมอื่นแม่งคือปีกแบบปีก cash อะปีกเติมตังค์สูงสุดอะโอ้อันนี้แบบเป็นผีเสื้อกลางคืนนะผมมีลงมีลายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนี่อันนี้เป็นปีกแบบปีกจอมมารว่ะปีกผู้ที่คิดชั่วนะฮะโอ้โหไปเรื่อยแล้วกูนะฮะแล้วก็อันต่อมานะผมอันนี้เป็นมีออร่าป๊อปเยะโอ้อันนี้เป็นปีกที่เราใช้อยู่ตอนแรกสุดนี่ว่ะปีกทองสองอัมภัยนะผมโคตรสวยอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วก็อันสุดท้ายเมื่อกี้นะผมเป็นปีกหุ่นยนต์เออวิอันนี้เท่ว่ะเหมือนออโต้บอทเลยนะเออจัดว่าเท่อยู่นะฮะโอ้อันนี้เรืองแสงด้วยทุกคนเออใช้อันเรืองแสงดีกว่าโคตรเท่แล้วก็มาอันต่อมานะผมนั่นก็คือสัตว์ขี่นั่นเอง <laughs> ทำไมมันหน้าตามันน่ากลัวแปลกๆวะเนี่ยบางคนอาจจะมองน่ารักแต่ทำไมผมมองว่ามันน่ากลัววะเป็นกวางว่ะสามารถกดเดินได้ไหมก็อันต่อไปเป็นเสือนั่นเองไหนผมอยากลองใช้เสือเดินดูอะมันจะเป็นยังไงบ้างอ๋อมันก็อารมณ์ประมาณนี้นะผมมามามาต่อต่อต่อเรียกได้ว่ากำลังเพลินนะผมดูสัตว์ขี่หุ้ยมีแรดด้วยอันต่อไปเป็นหมีก็ผมหมีขาวอ่ะแล้วไอ้หนำหนามนี่คืออะไรวะเนี่ยขอควบหมีหน่อยโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเจ๋งดิอ่ะมีเขาด้วยอันต่อมาเดี๋ยวนะเป็นกระเบนเหรอเย้อย่างเฟี้ยวทุกคนแล้วก็อันต่อไปก็ผมเป็นปลาทองนะฮะแล้วถ้าเราบินอยู่เนี่ยเราจะขี่สัตว์ขี่ได้ไหม โอ้โหทุกคนสัตว์ขี่มันสามารถบินได้แล้วก็ขี่สัตว์ขี่ไปได้ด้วยว่ะอันต่อไปน่าจะเป็นตัวอะไรวะปลาวาฬปะอืมเป็นปลาวาฬครับผมถ้าตัวมันใหญ่มันจะเท่กว่านี้นะผมว่าอันนี้ตัวมันเล็กไปหน่อยมากับอันต่อไปนะผมน่าจะเป็นกิเลนหรือเปล่าไม่น่าจะบินได้นะปีกก็ไม่มีอย่าบอกนะมึงบินได้เนี่ยเพื่อน เอออยากจะบินได้ก็บินนะผมโอเคโอเคมันคือเกมนะผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะเออมึงอยากจะวิ่งบนอากาศได้มันก็วิ่งได้เฉยเลยนะโอเคตัวต่อมาครับผมน่าจะเป็นมังกรใช่ไหมโอ้ทุกคน what the fuck แล้วมังกรทำไมมันตัวอ้วนๆแปลกๆอ๋อมันคือมังกรที่มีกระดองเต่าปะโอ้แม่งเอ้ยวิ่งท่าเดียวกับกิเลนเลยหุยตัวต่อมาครับผมทุกคนเออมาเดี๋ยวดูกันโอ้ทุกคนตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ไอตัวเนี้ยควรจะบินได้ที่สุดในเกมแล้วทุกคนแต่ชื่อมันเขียนว่าฟินิกฟ้ามันฟ้ายังไงวะทุกคนอ๋อเป็นมอเตอร์ไซค์แม่งอย่างนี้ยังเรียกสัตว์ขี่ได้อยู่ปะวะขี่มอเตอร์ไซค์โอ้เฮ้ยแปลงเป็นยานได้ด้วยเย้ แล้วก็เกมนี้มันจะมีไอตัวที่เดินตามเราอยู่นะผมไอเนี่ยไอเจดพูดเงาแดงเนี่ยก็คืออารมณ์ประมาณคล้ายๆสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนั้นนะผมตรงนี้นะผมมันก็สามารถอัปเกรดได้เปลี่ยนร่างได้นะผมแล้วก็อย่างที่บอกนะผมสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นเนี่ยหรือว่าขี้เกียจจะเข้าไปทำโค้งทำ quest เนี่ยบอกได้เลยว่า double click ครับผมมันไปให้ทันทีเลยนะฮะทุกคนดูนี่โอเคเรียบร้อยพอ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยกด double click อีกทีมันก็เดินไปส่ง quest ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วคือมันรับ quest ให้อัตโนมัติด้วยนะทุกคนต่อให้ผมไม่ต้องกดอะไรเลยเนี่ยมันก็กดรับ quest ให้อัตโนมัติเห็นป่ะเนี่ยจริงๆขอแค่โหลดเกมนี้มานะแล้วก็เปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ไปนอนตื่นเช้ามาเนี่ยผมว่าจากเลเวลหนึ่งเนี่ยน่าจะได้สักเลเวลสักยี่สิบ สามสิบอ่ะน่าจะได้อยู่แหละลองดูแล้วกันนะผมสำหรับใครที่สนใจเกมนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะผมสำหรับโหลด BlueStacks ด้วยแล้วก็เกมนี้ด้วยแล้วกันนะฮะท้ารบท้ารบนี่คือมันไปสู้กับบอสใช่ไหมโอ้ทำไมบอสเกมนี้มันเยอะจังเลยวะเลเวลเก้าสิบหน้าตายังดูเป็นมนุษย์อยู่พอเลเวลเก้าสิบพอเลเวลหนึ่งร้อยห้าเริ่มกลายเป็นภูตไม้ที่แสนอึมไหนดูบอส end game ที่แบบเลเวลเยอะสุดในเกมนี้หน้าตามจะเป็นไงอู้นี่ครับผมทุกคนจอมราชาปีศาจนะฮะโอ้แต่ละตัวกูตั้งชื่อให้ใหม่หมดเราสามารถเข้าไปสู้ได้ไหมทุกคนจัดไปเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าจะล้มบอส end game ได้หรือไม่ผมว่าบอสมันไม่ใช่กดเข้าไปแล้วมันไปเจอบอสเว้ยคือบอสมันก็อยู่ตามแต่ละ map ในพื้นที่โลกนี่แหละแต่ว่าพอกดปุ๊บเนี่ยเราสามารถไปลงใน map ที่มันมีแบบบอสอาศัยอยู่เลยอะไรประมาณนี้ปะนี่ไงทุกคนมาแล้วมันก็คือเหมือนไอตัวเมื่อกี้ที่เราเจอใช่ไหมที่เราไปล้มตรงที่ลานตอนแรกอะยังไงยังไงเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกนะฮะคนจริงอย่าไปกลัวครับผมลุยไปกด auto attack เราเข้าบวกแม่งเลยเลือดเก้าสิบเก้าหลอดนะครับผมน่าจะสู้กันหลายชาติอยู่นะอุ้ยอุ้ยไม่น่าไหวครับผมทุกคนดูจากอัตราการลดเลือดของเลือดเรากับเลือดบอสเนี่ยดูจากทรงแล้วกูน่าจะตายว่ะ บอสก็สมกับเป็นบอสแหละแม้แต่ ไอ ดี ทดสอบนะผมเราก็ไม่อาจต้านทานพลังของตัวนี้ได้เรียบร้อยคุณตายแล้วนะครับผมคืนชีพ safe zone แล้วกัน โอเคก็ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเกม Ancient Godly Monarch นั่นเองนะฮะแม่พูดชื่ออีกรอบก็นึกว่าเกมอิตาลีนะผมแต่เปล่าเลยมันคือเกมจีนวิทยายุทธกำลังภายในนั่นเองนะฮะก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนเนี่ยจะได้พอเห็นดูนี่นั่นต่างๆของเกมคร่าวๆนะผมไม่ว่าจะเป็นชุดเชิ้ตสัตว์กงสัตว์ขี่บอสเบิร์ดเนี่ยยังไงก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลองโหลดมาเล่นกันได้แล้วก็อย่าลืม BlueStacks ด้วยละกันนะผมโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะผมถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ Ohbigz กันด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยหรือว่าคลิปรีวิวเกมแบบนี้อีกนะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้